สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับผม ก็ถ้าเกิดพี่น้องได้ยินเสียงลมนะครับผม ขอโทษขออภัยแล้วนะครับเด้อ มื้อนี้ลมแห้งนะครับลมแบบ ยางแห้งเลยนะครับผม วันนี้พาพี่น้องมาเมืองงัวนะครับงัวงามนะครับเนาะ เป็นวัวตัวใหม่นะครับผมพี่กุ้งเพิ่นนำเข้ามานะครับเนาะ โอ้เป็นงัวหูพี่น้องครับงัวหูนะครับ เครื่องโบ๊ทนะครับเครื่องโบ๊ทนะครับเนาะแม่นี่นะครับผม บ่าวหนุ่มก็สิมาเว้าถึงนะครับผมว่าเป็นหยังนะครับเนาะ คนจังนิยมนะครับนิยมงัวโบ๊ทนะครับเนาะบ่ว่าสิเป็น ถ้าบ่บราห์มันก็ ต้องโบ๊ทนะครับผมงัวหูก็ต้องโบ๊ทนะครับเนาะ นะครับมันมีข้อสำคัญอิหยังนะครับผม ก็ ฮะ อ๋อเดี๋ยวกับผมนะครับ เพราะว่านะครับงัวโบ๊ทนะครับเนาะ เพิ่นว่านะครับมันสิจ่ายลูกงามนะครับเนาะ งัวเครื่องดำนะครับขีบหูดำนะครับแข้งขาดำนะครับจิ้มดำนะครับเนาะ หรือว่า ครบเครื่องนะครับเนาะคอขาดำนะครับ มันเป็นตำรางัวนะครับเนาะผมก็เคยได้ยินมาคือกันนะครับแต่ว่าผมบ่แน่ชัดนะครับกับตรงๆนี้นะครับเนาะผมบ่แน่ชัดว่ามัน เป็นนำหยังนะครับเนาะแต่เขาว่ามันเป็นนำลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ คือถ้างัวตัวใดนะครับเนาะเครื่องโบ๊ทเครื่องดำนะครับเนาะ สมพ่อใดนะครับผมกะ ลูกออกมาก็จะได้คือจั่งพ่อนั้นนะครับเนาะ งัวขาวนะครับงัวขาวงัว เทานะครับเนาะสมแต่ว่างัวขาวงัวเทาเป็นเครื่องโบ๊ทนะครับพี่น้องครับเครื่องโบ๊ทนะครับเครื่องดำๆนะครับเนาะ ผสม ผสมพ่อแดงนะครับผมผสมบราห์มันแดง ก็ได้พ่อแดงนะครับผมผสมบราห์มันใหญ่ก็ได้พ่อใหญ่นะครับเนาะคือว่างัวโบ๊ทนี่มันสิจ่ายลูกนะครับจ่ายลูกเป๊ะนะครับเนาะ แม่งามพ่องามก็ให้ลูกงามนะครับผม ส่วนหลายที่บ่าวหนุ่มเห็นก็แม่นนะพี่น้องครับมันหลายโตนะครับเนาะ งัวแม่งัวไทยขี้ฮ้ายขี้ฮ้ายนะครับผม งัวไทยจ่อยๆครับขี้ฮ้ายนะครับเนาะบ่งามปานใดนะครับแต่ว่าเครื่องงามนะครับผมเครื่องโบ๊ทนะครับ มาที่นี่นะครับผมสมบราห์มันนะครับเนาะสมพ่อเลือดร้อยนะครับผม นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ สมเลือดร้อยนะครับสมบราห์มันใหญ่นะครับ ลูกออกมานะครับเนาะคือพ่อขนาดเลยนะครับ <laughs> คือพ่อขนาดเลยนะครับเนาะ นี่ก็เป็น ข้อ เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับผมที่คนเลี้ยงงัวเพิ่นตัดสินใจซื้อญ้อนหยังนะครับเนาะ หลายคนไปเบิ่งงัวในตลาดนะครับ ก็สิหางัวโบ๊ทนะครับเนาะงัวโบ๊ทนะครับ เครื่องโบ๊ทเครื่องดำนะครับนี่ ตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับเนาะ โอ้ <laughs> นะครับมื้อนี้พี่กุ้งเพิ่นก็ออกมาลามนะครับเนาะ อากาศดีนะครับผมแต่ว่าลมพี่น้องครับลมแรงนะครับมื้อนี้ นะครับ เป็นเสน่ห์นะครับเนาะ บ่ครับขีบหูดำนะครับ ขีบหูดำนะครับ แข้งขาดำนะครับเนาะ แข้งขาเพิ่นดำนะครับผม เครื่องโบ๊ทงามนะครับเนาะ นี่ครับลักษณะที่เลือกซื้อนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับผมอยากสิเลือกซื้อหางัวนะครับเนาะผมเนาะ สิได้งัวบ้านเนาะงัวไทยนะครับเนาะงัวราคาบ่สูงราคา 3-4 หมื่นหรือว่า 4-5 หมื่นนะครับเนาะ ก็ให้ลองเล็งอยู่นะครับผมหาโครงสร้าง บ่ต้องงามนะครับเนาะแต่ว่าให้มันโครงสร้างดีๆนะครับผมแล้วก็ให้มันเครื่องโบดนะครับผม เครื่องโบดนะครับผมบ่าวหนุ่มเห็นมาหลายตัวนะครับเนาะประมาณ 80% นะครับผมที่บ่าวหนุ่มเบิ่งมาหลายๆคอกหลายๆฟาร์มนะครับผม งัวแม่ได้โบดเด้อครับเนาะให้ลูกงามๆพี่น้องครับ ต่อให้แม่ขี้ไข่ก็สร้างนะครับเนาะแต่ว่าใจนะครับ สมบ่สม CY ก็ได้ CY นะครับเนาะ สม KF ก็ได้ KF พี่น้องครับ <laughs> ตัวนี้ก็ เพิ่นมาใหม่นะครับเนาะเพิ่นเอามาใหม่พี่น้องครับแม่นี่นะครับผม เป็นฮินดูบราซิลนะครับเนาะ ผู้ใดสนใจนะครับผมสนใจก็ บ่าวหนุ่มสิขึ้นเบอร์นะครับขึ้นเบอร์ขึ้น Facebook เจ้าของงัวเพิ่นให้นะครับเนาะ ให้เพิ่นให้ไปพูดคุยกับพี่น้องครับเพิ่นบ่ทันได้เปิดราคาดอกครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่งเอามาใหม่นะครับผม ก็ลองทักถามเพิ่นเบิ่งนะครับเด้อ นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเป็นเกร็ดความรู้ เล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ